สวัสดีครับสวน สมมุ่ง Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่การเลี้ยงกบอีกครั้งก็นะครับ วันนี้ก็ แม่ค้าก็มารับซื้อกบย่อยจุดเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ากบ อยู่ขนาดกี่ตัวโลราคาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับนี่ก็บ่อตัวใหญ่นะครับ เนี่ยเราก็ ทำการจับนะครับนี่บ่อตัวใหญ่ ตอนนี้พ่อค้าเขาก็มารับแล้วนะครับ เราก็ทำการจับ โดยการรื้ออุปกรณ์เอานะครับ ครับนี่คือการเลี้ยงกบนะครับนี่เราต้องเลี้ยงแบบนี้นะครับ ก็จะให้กินอาหารปลาดุกนะครับ แต่เราไม่บอกว่าเป็นเยอะอะไรก็ได้นะครับเราเป็นอาหารปลาดุกนะครับ เราไม่จำเป็นต้องให้กินอาหารกบนะครับ เราให้กินอาหารปลาดุกครับเราว่ามันมีโปรตีนวิตามินเยอะนะครับอาหารปลาดุกนะครับ ครับนี่คือจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ที่บ่อนี้เขาจะกินอาหารปลาดุกทุกบ่อเลยนะครับ เลี้ยงกับอาหารปลาดุกนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าลักษณะของตัวนี่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับมันจะอยู่ขาวๆมั่งแดงๆมั่ง ดำๆมั่งนะครับ มันจะปนกัน แต่ส่วนมากจะเป็นตัวเมียมั่งนะครับ ครับมันจะเป็นตัวเมียมั่ง กินอร่อยนะครับกบมันคือ เพื่อนๆบางคนก็ไม่เคยกินแต่ลองกินดูนะครับว่ารสชาติ ไม่แตกต่างกับของอื่นเลยนะครับ จะพาไปทำอย่างไรก็ได้นะครับทำอาหารแบบนี้ก็ได้นะครับ สำหรับกบ ครับเดี๋ยวเราไปดู บ่อที่จับเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับเราไปดูกันเลยนะครับเนี่ยตอนนี้กำลังจับกบอยู่นะครับ ครับนี่เตรียมใส่กระสอบมาแล้วนะครับ เนี่ยครับเรามาจับกับบ่อนี้กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตกประมาณกี่ตัวโลในบ่อนี้ทั้งหมดบ่อสามที่นะครับ ว่า ได้น้ำหนักเท่าใดนะครับทั้งหมดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
พอแล้วมั้ง
ครับที่ตอนนี้กำลังจับใส่
จานไม้อ่ะ
สักที่ฝ่าโลก็ถึงแล้วถ้ากันยังตายอย่างกันตาย
กระสอบอยู่นะครับ นี่กำลัง
แน่นเกินไม่ได้
จับใส่กระสอบอยู่นะครับ
ก็ ไม่เคยมาจับจริงแหละแต่เป็นคนของฉันที่ไปจับกันไง
ครับนี่คือปลา
ไม่ใช่กบเขาวันนี้กบเขียวมาจากในโจ้ที่มัน
สั่ง
มัน
นั่น
จะบังอะไรใช่ไหม
กบมาจากสุพรรณ
เออ
สั่งลูกพี่เลย
นี่ตอนนี้ก็ตักมาแล้วนะครับตักมาใส่กระสอบเลยนะครับ
ได้เลย ยกไม่รอด
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบ่อนี้บ่อสามที่ครับจะได้สักกี่ร้อยโลนะครับและราคาจะได้นะครับ
ออกไม่พลาดอ่ะ
นี่ก็ตัก
ไม่ยกไม่รอดมัน
นี่ก็จับหมดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ได้สักประมาณสักกี่โลนะครับ ทั้งหมดกี่รอบ15 รอบนะ
ได้ถอยท้าย
15 รอบครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันการจังว่าตกรอบหนึ่งกิโลนะครับ
เอาผมมาก่อนได้ไหม
ครับนี่เราไปดูกันเลยนะครับสองรอบ
เอาหักมาเลย
ครับ
เหลือ37
37 โลนะครับสองรอบ
37
หักแล้ว
หักไปเลยหักไปเลยไม่ต้องอยาก
ทั้งหมดที่มารอบนะครับ
เนี่ยผมหักตึ้งผมสุกไม่ได้เราฉันเดียวถ้าผมสุกก็มีสามชั้นเลยทำเป็นชั้นเป็นชั้นน่ะ
เหลือ30
30 โลนะครับสองรอบ
เหลือกี่นะ
30 30
เอา10 ยกแล้วนี้
34เหลือ33
เหลือ33ใช่ไหม
34ครึ่งนู้นเดี๋ยวเอา33ไม่ต้องนั่งอยู่เหรอไอ้ยอด
เนี่ยข้าวสวงนะ
เอ้ย
นึกได้นึกว่าอยู่กลางๆเลยอยู่ที่นี่เร็ว
เดี๋ยวใจลูกแกนี่โอนเอาเหลือ34ไอ้ผมนี่
ใจเรื่อง ก็ไว้ว่าลูก
37ครึ่งเอาคิด36ก่อน
โอเคไหม มาถึงถังเลยนะ ไม่ เนี่ย
36เลย35
ครับตอนนี้กำลังขึ้นตาชั่งอยู่นะครับ
มีตีรองจากตามร่างกับหัวกับมาขึ้นนะ
ตรงลากขึ้นไปเลย
มันความเป็นตายด้วยว่ะ
ไม่ลากไอ้หัวขึ้นไปที่ก่อน ลากชอบหน้ากัน ลากนั่งไม่ได้36เหลือ35 35
นั่นแหละพอทุกอย่างตามไม่ได้เอื้อมมือมาเลย35ใช่ไหมนี่
ไอ้นี่13เหลือ 12
เดี๋ยวแค่แปลง10 กี่นะ
13เหลือ12
2
รอบสุดท้าย เบอร์โทรก็มี
กับนี้เราชั่งแล้วครับตอนนี้
ของผมมาอยู่เปลี่ยนนะเรื่องของตัวเล็กเดียว37
ไม่รู้
บวก
เราคิดแล้ว152
30บวก33บวก34 บวก36บวก35บวก35บวก12บวก202จริง
252 ไม่เรายืดแล้ว
สรุป
ได้
นี่
ไปว่าบ่อเลี้ยวนะครับ252 กิโลนะครับ
252เรายืดแล้วนี่
ครับนี่คือพ่อค้ามาจับตึงถีเลยนะครับ
เนาะคุณได้ก็ว่าไปได้
เป็นอันว่าเซฟไปเรียบร้อยนะครับ ครับนี่ก็คือเอาเท่ในรถเป็นทีเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันว่า ผมขอจบคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มันตาว่าของ
ซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันไหม สวัสดีครับ